สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะวันนี้เราจะมาทำหมูกรอบกันนะคะวิกกี้ไปตลาดมาได้หมูกรอบมา2ชิ้นสวยๆเลยนะคะขั้นตอนแรกนะคะวิกกี้ล้างทำความสะอาดนะคะแล้วก็มาบั้งตรงหนังของเนื้อหมูนะคะเพื่อนๆให้จนถึงชั้นไขมันนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะเอามาแช่น้ำส้มสายชูกันค่ะเพื่อนๆค่ะ หลังจากที่เราบั้งหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะมาทำการแช่หมูในน้ำส้มสายชูประมาณ 20 นาทีนะคะเพื่อนๆค่ะเพื่อให้หนังของเขาฟูนะคะเราจะแช่ทิ้งไว้ 20 นาทีค่ะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะหมูของเรานะคะก็แช่น้ำส้มสายชูครบเวลาที่ 20 นาทีแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะเราจะนำหมูนะคะออกมาซับ ให้แห้งนะคะเพื่อนๆซับหนังซับเนื้อหมูให้แห้งเลยนะคะซับแห้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะมาทำการอบกันนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆอย่าลืมนะคะเช็ดเขาให้แห้งนะคะเพื่อไม่ให้เขามีน้ำในเนื้อเลยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะว่าจะใช้กี่องศาและกี่นาทีในการอบหมูนะคะ ตอนนี้วิกกี้ไม่แน่ใจเลยค่ะว่า หมูของเราจะออกมาเป็นหมูกรอบที่หนังฟูหรือเปล่านะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะว่ามันจะฟูจริงไหม เพราะว่าครั้งที่แล้ววิกกี้ทำออกมาค่อนข้างที่จะฟูแล้วก็กรอบมากเลยนะคะ แต่ครั้งนี้วิกกี้ไม่ค่อยแน่ใจ เพราะว่าตอนที่แช่น้ำส้มสายชูหนังหมูเขาไม่ค่อยฟูเหมือนแบบเขาไม่ค่อยมี น้ำส้มมันไม่ค่อยเข้าไปมากไปเท่าไหร่นะคะ เพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าจะได้หรือเปล่า มาค่ะ ถึงขั้นตอนนี้นะคะ วิกกี้จะใช้ไฟอยู่ที่ 90 องศานะคะ เวลา 50 นาทีนะคะ แล้วเพื่อนๆก็หมั่นดูนะคะว่า หนังของหมูเนี่ยแห้งดีไหมนะคะ เพื่อจะให้ความฟูกรอบนะคะ เวลาที่เราอบอีกครั้งหนึ่ง วิกกี้ไม่แน่ใจว่าเตาอบลมร้อนแต่ละบ้านจะมีความร้อนเท่ากันหรือเปล่า เพราะแต่ละยี่ห้อความร้อนก็ไม่เท่ากันนะคะ เพื่อนๆหมั่นขยันดูเขานิดนึงนะคะ วิกกี้ชอบหม้อเตาอบลมร้อนอันนี้มากเลยนะคะ ดีตรงที่มีไฟนะคะ แล้วก็ตรงหน้าจอของเขานะคะ ก็สามารถที่จะดูได้ด้วยนะคะ ว่าความเหลืองของหมูของเรา เหลืองมากน้อยแค่ไหนนะคะ และตอนนี้นะคะ วิกกี้อบครบเวลา 50 นาทีแล้วนะคะ เพื่อนๆ หนังของเขาค่อนข้างที่จะแห้งเลยนะคะ วิกกี้โอเคแล้วนะคะ สำหรับการอบหนังให้แห้งนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ วิกกี้จะกลับหนังหมูลงไปนะคะ เพื่อที่จะอบเนื้อหมูนะคะ ครั้งนี้นะคะ วิกกี้จะอบเนื้อหมูนะคะ เพื่อนๆขา เราจะอบเนื้อหมูใน ระดับความร้อนนะคะ อยู่ที่ 200 องศานะคะ 20 นาทีนะคะ แล้วก็หมั่นดูนะคะว่าความเหลืองของเนื้อหมูเนี่ย เพื่อนๆพอใจหรือยังนะคะ ถ้าพอใจแล้ว ก็ปิดเตาได้เลยค่ะ แล้วมาอบครั้งต่อไปนะคะ เพราะว่าวิกกี้ต้องใช้อบ ถึง 3 ครั้งนะคะ กว่าจะสำเร็จในการทำหมูกรอบนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆคะขั้นตอนนี้นะคะวิกกี้เนี่ยกดมั่วไปหมดเลยค่ะจำได้มั่งไม่ได้มั่งนะคะเพราะว่าเตา อบลมร้อนของวิกกี้เพิ่งซื้อมาใหม่ใช้ครั้งนี้เป็นครั้งที่2นะคะก็เลยยังไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะคะในการใช้และวิกกี้จะแจ้งเพื่อนๆว่าวิกกี้ลืมโรยเกลือที่หนังหมูนะคะตอนที่อบครั้งแรกเลยเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราจะเอาไปปรุงก็ปรุงรสก็ได้เหมือนกันนะคะไม่น่าจะมีอะไรที่ผิดแปลกรสชาติไปเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆค่ะ ครั้งนี้เนี่ยวิกกี้จะอบเขาให้เหลืองนะคะ ให้เหลืองกรอบเลยนะคะ แต่วิกกี้ไม่แน่ใจว่าจะได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่ง แอบดูอีกแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ เพราะเตาเขามีไฟให้ดูนะคะ ก็เลยใช้ให้คุ้มนิดนึงนะคะ เพื่อนๆค่ะ มาค่ะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้นะคะ อบครั้งที่2ของเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เนื้อหมูออกมาเป็นสีเหลืองสวยมากเลยนะคะ กลิ่นก็ดีค่ะ แค่เป็นกลิ่นหมูอบกับเตานี่ก็หอมมากแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ครั้งนี้จะเป็นครั้งที่3นะคะ วิกกี้จะ พลิกเนื้อหมูนะคะ ลงไปนะคะ แล้วเราจะมาอบหนังหมูนะคะ คราวนี้ก็จะใช้ไฟอยู่ที่ 200 องศา 20 นาทีเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆค่ะ คราวนี้เราจะอบหนังหมูออกมาให้กรอบฟูเลยนะคะ เพื่อนๆเห็นถาดรองของวิกกี้ไหมคะ เป็นถาดรองที่ใช้กับเตาอบลมร้อนได้ดีมากเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ เตาของเราไม่เลอะด้วย แล้วก็ สามารถเอาแผ่นตัวนี้ไปล้างแล้วกลับมาใช้ได้อีกนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็จะมี ขายมีจำหน่ายอยู่ในตต.นะคะ เพื่อนๆลองเซิร์ชดูเนาะว่าเป็นถาดใส่เตาอบลมร้อนนะคะ เพื่อนๆสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆค่ะ ตอนนี้นะคะเราอบเสร็จแล้วนะคะ รู้สึกว่าหนังหมูของเราจะไม่ค่อยฟูเท่าไหร่นะคะ ตามคาดค่ะ เพราะว่า วิกกี้คิดว่าการแช่น้ำส้มของวิกกี้ยังไม่ค่อยถึงเท่าไหร่นะคะ ครั้งนี้แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ยังฟูนิดหน่อยแล้วก็ยังกรอบอยู่นะคะ แต่ความฉ่ำของเราเนี่ย โอ้โห ได้เลยค่ะ เพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวคราวนี้เนี่ยเราจะหั่นเป็นคำๆนะคะ เพื่อนๆ คำใหญ่คำเล็กก็ว่ากันไปนะคะ วิกกี้สับแบบ มั่วตัวไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ แต่ก็โอเคนะคะ เดี๋ยวครั้งต่อไปวิกกี้จะมาทำให้ดูใหม่นะคะ จะเอาให้ฟูกรอบมากกว่านี้เลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ ครั้งนี้เราใช้แบบนี้ไปก่อนเนาะ ไม่ต้องเสียดายเนาะ เพื่อนๆทำออกมาแล้วก็ต้องทานนะคะ เพื่อนๆค่ะวิกกี้ลองทานดูแล้วนะคะ หนังของเขากรอบนะคะ แต่ก็ไม่ค่อยฟูแต่ก็กรอบค่ะเพื่อนๆค่ะถือว่ายังใช้ได้นะคะเพื่อนๆไม่ได้เฟลมาก ขนาดนั้นนะคะ แต่ครั้งต่อไปเนี่ยวิกกี้รู้จุดด้อยของเราแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะต้องมาปรับปรุงแก้ไขกันอีกทีหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะ มาค่ะเพื่อนๆคะวันนี้วิกกี้จะทำคะน้าหมูกรอบนะคะเพื่อนๆคะเดี๋ยวเราใส่น้ำมันมะกอกลงไปไม่ต้องมากนะคะเพื่อนๆวิกกี้ไม่ชอบทานมันมากเนาะแล้วเราก็จะใส่กระเทียมสับผัดไปให้เหลืองหอมเลยนะคะเพื่อนๆเพราะว่ากระเทียมเนี่ยมีประโยชน์เยอะเราทานของมันเราก็ต้องทานกระเทียมไปด้วยนะคะเพื่อที่จะไปละลายไขมันค่ะเพื่อนๆค่ะ ผัดกระเทียมเหลืองหอมแล้วนะคะวิกกี้จะใส่ผักคะน้าลงไปเลยค่ะและใส่หมูกรอบลงไปเลยนะคะวันนี้หมูกรอบเราเยอะมากเดี๋ยววิกกี้จะแบ่งไปทานกับส้มตำด้วยนะคะแล้วก็ผัดครึ่งหนึ่งนะคะเพื่อนๆหลังจากนี้เนี่ยวิกกี้จะปรุงลงไปทุกอย่างเลยนะคะวิกกี้จะใช้ ผงปรุงรสนะคะเพื่อนๆน้ำตาลนะคะซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็น้ำมันหอยนะคะเพื่อนๆปรุงรสชาติที่เราชอบเลยนะคะเพื่อนๆชอบรสชาติแบบไหนก็จัดไปเลยนะคะและถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบที่ ทานน้ำผัดด้วยนะคะก็ใส่น้ำเติมลงไปได้นะคะแต่สำหรับวิกกี้วิกกี้ชอบแบบแห้งๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆอ๋อวิกกี้ลืมไปนะคะวิกกี้ใส่พริกลงไปด้วยค่ะเพื่อตัดรสนิดนึงให้มีความเผ็ดหน่อยๆนะคะเพื่อนๆค่ะอร่อยมากเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆค่ะตอนนี้นะคะเรากำลังผัดคะน้าหมูกรอบนะคะรสชาติของเรานี่ออกมาอร่อยเลิศมากเลยค่ะมีความกลมกล่อมนะคะแล้วก็มีความเค็มเล็กน้อยมีตัดเผ็ดนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆค่ะคะน้าของเรานี่ก็กรอบมากเลยนะคะส่วนหมูกรอบของเรานี่ใช้ได้ค่ะแต่ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะคะแต่ทำออกมาถือว่าอร่อยค่ะเพื่อนๆค่ะ มาต่ออีกหนึ่งเมนูนะคะเพื่อนๆค่ะวิกกี้จะทำตำไทยนะคะวันนี้วิกกี้ไปได้เครื่อง ตำส้มตำมานะคะเพื่อนๆก่อนอื่นเลยวิกกี้ใช้พริก4เม็ดนะคะพริกจินดาแดงนะคะแล้วก็กระเทียม1กลีบนะคะวิกกี้จะตำรวมไปกับน้ำตาลมะพร้าวไปเลยนะคะเพื่อนๆค่ะเพราะว่าน้ำตาลมะพร้าวของวิกกี้เนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งวิกกี้เอาเข้าตู้เย็นนะคะต่อจากนั้นวิกกี้ใส่ ถั่วฝักยาวลงไปนะคะแล้วก็ตำให้เขาแตกนิดนึงเนาะเพื่อนๆเนาะ ใส่ถั่วคั่วลงไปเลยนะคะใส่กุ้งแห้งค่ะเพื่อนๆค่ะตำถั่วคั่วให้ละเอียดนิดนึงนะคะไม่ถึงกับละเอียดมากนะคะให้เขาส่งกลิ่นหอมนะคะถั่วคั่วอันนี้คั่วมาใหม่ๆเลยนะคะหอมมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะเวลาเอามาตำ ค่ะหลังจากนั้นนะคะเรามาปรุงรสกันเลยค่ะวิกกี้ใส่น้ำมะขามนะคะใส่น้ำปลาค่ะเพื่อนๆค่ะแล้วก็เติมมะนาวลงไปนะคะชิมรสตามชอบเลยค่ะเพื่อนๆชอบรสออกแบบไหนนะคะวิกกี้ตำออกเปรี้ยวหวานนะคะเพื่อนๆค่ะแล้วก็มีเผ็ดนะคะเพื่อนๆวันนี้วิกกี้ใช้เผ็ดน้อยนิดนึงนะคะเพราะว่าแสบท้องอยู่เลยค่ะตอนนี้ก็เลยทานเผ็ดนิดหน่อยนะคะหลังจากนั้นวิกกี้ใส่มะเขือเทศนะคะตำทุกอย่างให้เข้ากันค่ะชิมรสนะคะเพื่อนๆ รสชาติของเรานะคะได้ที่แล้วนะคะวิกกี้ก็จะตำทุกอย่างรวมกันใส่เส้นมะละกอลงไปนะคะ อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะตอนนี้นะคะวิกกี้ทำกับข้าวครบแล้วนะคะ มีกับข้าวอีกอย่างหนึ่งที่คุณยายฝากมาวันนี้ก็คือแกงป่าไก่บ้านนะคะ เพื่อนๆค่ะรสชาติอร่อยมากเลยค่ะ มีความเผ็ดเผ็ดเค็มๆนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ว่าวันนี้วิกกี้มีอะไรทานบ้างนะคะ เพื่อนๆ นี้ของวิกกี้นะคะมีคะน้าหมูกรอบนะคะ แล้วก็มีตำไทยนะคะ เพื่อนๆค่ะรสชาติดีมากเลยค่ะ แล้วก็แกงป่าไก่บ้านกำลังเดินทางมานะคะ เพื่อนๆ วันนี้วิกกี้ขอพากย์เสียงนะคะ วันนี้วิกกี้ขอฝากคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ รบกวนเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้วิกกี้ด้วยนะคะ วิกกี้ขอลาไปก่อนนะคะ วันนี้บ๊ายบาย